สวัสดีครับพี่น้องมณีพาพี่พี่น้องครับมาอยู่ที่โรงทานนะครับ งานทอดกฐินวัดเหมืองนานะครับผมชมบรรยากาศโรงทานกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง โรงทานโรงทานครับ งานทอดกฐินสามัคคีวัดเหมืองนา โรงทานครับโรงทานครับผมมาครับผู้ใดอยู่ใกล้ครับ มากินโรงทานนำกันครับผม โรงทานงานทอดกฐินสามัคคีครับด้านนี้ขนมจีนน้ำยานะครับ ขนมจีนน้ำยาด้านนี้ส้มตำอร่อยอร่อย อนุโมทนาบุญครับโรงทานนะครับผมงานทอดกฐินสามัคคี วัดเหมืองนาครับผม ด้านนี้โรงทานข้าวผัดผัดผัดน้ำหวานน้ำโอเลี้ยง โรงทานครับงานทอดกฐินครับวัดเหมืองนา งานชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับสองฝากฟังถนนหนทางครับผม โอ้โหขายดีมากครับทางนี้ ทางนี้จะหมดแล้วครับผมโรงทานครับมามาครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ครับมากินโรงทานน้ำกันครับพี่น้อง ขณะนี้เขาก็ย่างไปเรื่อยๆครับ มาอยู่ที่โรงทานโรงทานข้าวราดแกง มาอยู่ที่โรงทานข้าวราดแกงครับผมตอนนี้ โรงทานข้าวราดแกงครับ โรงทานข้าวราดแกงอร่อยอร่อย โรงทานข้าวราดแกงอร่อยอร่อยครับด้านนี้โรงทานน้ำส้มอร่อยอร่อยครับด้านนี้ มาก่อนได้ก่อน อนุโมทนาบุญด้วยนะครับกับโรงทานนะครับ ขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านร่ำรวยร่ำรวย บรรยากาศอยู่ที่โรงทานนะครับผม บรรยากาศอยู่ที่โรงทานนะครับงานทอดกฐินสามัคคี วัดเหมืองนานะครับผม เอาด้านนี้เป็นโรงทานอะไรเอ่ยไปดูใกล้ๆกันเร็ว อ่าโรงทานโรงทานด้านนี้น้ำโอลงโอเลี้ยงครับ หลวงพ่อศิลานะครับตอนนี้ ใกล้แล้วครับใกล้จะหมดแรงตักแล้วครับตอนนี้ <laughs> มูลนิธิหลวงพ่อศิลาครับน้ำโอเลี้ยงเอาด้านนี้ศรัทธา ขนมจีนน้ำยาอร่อยอร่อยครับผม ผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับก็ได้อิ่มนะครับผม มาครับพี่น้องผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับก็ได้อิ่มนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่านนะครับผม บรรยากาศครับอยู่ที่โรงทานนะครับงานทอดกฐินครับ สามัคคีครับวัดเมืองหน้าครับไปชมบรรยากาศงานไปเรื่อยๆครับ เอาได้แล้วก็นั่งกิน คนละมุมสองมุมครับได้ก็นั่งกินคนละมุมสองมุมครับ บรรยากาศนะครับอยู่ที่โรงทานนะครับผม งานทอดกฐินสามัคคีวัดเหมืองนานะครับผม พาพี่น้องไทยซีมาชมโรงทานนะครับ เอาด้านนี้โรงทานน้ำหวานน้ำหวานอร่อยชื่นใจครับผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับก็ได้อิ่มนะครับผม อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ น้ำหวานน้ำโอเลี้ยงนะครับ น้ำโอเลี้ยงน้ำหวานนะครับด้านนี้อนุโมทนาบุญด้วยนะครับกับศรัทธาโรงทานครับ งานทอดกฐินวัดเหมืองนานะครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆขนมจีนอร่อยอร่อยครับผมด้านนี้ ขนมจีนอร่อยอร่อยครับผม เอาด้านนี้เป็นโรงทานอะไรครับไปดูใกล้ๆก่อนครับผม เอาด้านนี้เป็นโรงทาน ส้มตำส้มตำอร่อยอร่อยนะครับส้มตำส้มตำรสเด็ด บรรยากาศนะครับพาพี่น้องกลับมาอยู่ที่โรงทานนะครับผม งานทอดกฐิน โรงทานงานทอดกฐินสามัคคีนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกโรงทานนะครับขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับผม เอาหมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลย เอาหมูกระเทียมหมูกระเทียมหมูกระเทียม หมูกระเทียมหมูกระเทียมครับ หมูกระเทียมครับหมูกระเทียมครับหมดแล้วหมดเลยครับ อ่าโรงทานส้มตำส้มตำอร่อยอร่อยครับด้านนี้ อ่าด้านนี้โรงทานลูกชิ้นลูกชิ้นนะครับ ไปพี่น้องครับย่างชมบรรยากาศโรงทานไปเรื่อยๆครับ อ่าด้านนี้โรงทานขนมหวานครับเหลือถังเดียวแล้วครับหมดไปสามสี่ถังแล้วครับวันนี้ บรรยากาศครับอยู่ที่โรงทานงานทอดกฐินสามัคคี งานทอดกฐินสามัคคีวัด เหมืองนา สวัสดีครับผม อ่าด้านนี้เป็นโรงทานข้าวไข่เจียวครับอ้าว โรงทานข้าวไข่เจียวครับ อ่าโรงทานข้าวไข่เจียวครับผมกำลังชุลมุนวุ่นวายนะครับตอนนี้
ใส่น้ำจิ้มคนนี้นะฮะ อันนั้นเอาไหมล่ะ หอยหมด มันทอดมาตาถ้ามารอเอาลูกเฮ้ย
อ่าโรงทานข้าวไข่เจียวครับด้านนี้ เอาด้านนี้โรงทานน้ำหวานน้ำลำไย น้ำหวานน้ำลำไย น้ำหวานน้ำลำไยนะครับ เอาด้านนี้โรงทานฟักทองนึ่งฟักทองนึ่งก็มีด้านนี้นะครับ เอาด้านนี้โรงทานไอติมโบราณนะครับผมบรรยากาศอยู่ที่โรงทานครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆครับพาพี่น้องย่างไปเรื่อยๆครับหาเบิ่งแนวอยู่แนวกินครับผม หาเบิ่งแนวอยู่แนวกินครับด้านนี้ กำลังชุลมุนวุ่นวายครับ อ่าโรงทานกล้วยทอดกล้วยทอดครับขณะนี้ กำลังทอดกล้วยทอดกล้วยนะครับตอนนี้ บรรยากาศอยู่ที่โรงทานครับงานทอดกฐินสามัคคีนะครับ งานทอดกฐินสามัคคีครับ งานทอดกฐินสามัคคีวัดเหมืองนาครับผม อ่าโรงทานข้าวผัดผัดข้าวผัดข้าว โรงทานขนมปังขนมปัง โรงทานขนมปัง
ขนมไข่ของกัญญากรนะคะ
แจก แจกยังครับผมแจกแล้วเปล่า
ได้แจกแล้วจ้าของกัญญากรเบเกอรี่ พี่แม่ขนมเฮงอ่าเลย ถ้าอร่อยมีทั้งตลาดแจงวัดตลาด
ครับผมเจอได้ครับ
เชิญจ้า
อร่อยอร่อย บรรยากาศครับอยู่ที่โรงทานครับ งานทอดกฐินสามัคคีนะครับขอบคุณเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานครับเหมาไอติมมา สองถังครับพี่น้อง เจ้าภาพเหมาไอติมมาสองถังนะครับขอบคุณอนุโมทนาบุญนำนะครับผม เจ้าภาพเหมาไอติมมาสองถังครับคนละฟังแล้วครับวันนี้ ขอบคุณเจ้าภาพมากนะครับที่เหมาไอติมมาแจกโรงทานนะครับขอให้มีความสุขนะครับผม ขอบคุณเจ้าภาพครับเหมาไอติมมาสองถังครับผม
กินยาคลอโรฟิลล์คือว่าล้างสารพิษ
บรรยากาศนะครับอยู่ที่งานทอดกฐินสามัคคีนะครับผม วัดเหมืองนาครับด้านนี้ก็วงดนตรีสายหมอนะครับผม ทำการแสดงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม บรรยากาศครับงานทอดกฐินสามัคคีนะครับ วัดเหมืองนานะครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีมีความสุขครับผม